ครับท่านผู้ชมครับณตอนนี้เราชาวสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับวันนี้เราก็ได้มาอีกหนึ่งที่บุกถึงเมืองเลยนะฮะวันนี้เราอยู่บนเกาะยอนะฮะกินปูห้อยขาที่ดังที่สุดในโลกคุณต้องมาได้แน่นอนเลยฮะที่ บ้านเกาะเตียบหรือบ้านทุ่งมหาจะลงเรือได้สองที่นะฮะแล้วก็ที่นี่จะดังสุดก็คือดำน้ำดูฉลามวาฬที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีถึง สี่ห้า ตัวนะฮะที่เกาะร้านเป็ดร้านไก่นั่งเรือออกจากนี้ไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับแล้วเส้นทางแถวนี้ก็เชื่อมโยงไปที่แกนเซนดูนเนินทรายที่สะพานสะพานลงเนินทรายที่ยาวที่สวยกำลังจะเปิดในต้นประมาณกลางเดือนนะฮะกลางเดือนกันยายนนี้แล้วก็ยังมีวัดแก้วประเสริฐนะฮะแล้วก็ยังมีวัดบ่อสำโรงวัดบ่อทองวัดทองนะฮะโบสถ์โบสถ์ปราสาททองนะครับแล้วก็มีเชื่อมโยงไปอีกหลายๆที่นะฮะมีร้านกาแฟกาแฟอะไรดังแล้วก็ใกล้กับสนามบินจากสนามบินมานี่ยี่สิบห้านาทีก็ถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะสถานีรถไฟจากนี้ไปก็ยี่สิบห้านาทีก็ถึงสถานีรถไฟนะครับแล้วจากนี้ไปตัวเมืองก็แค่สี่สิบนาทีก็ถึงนะครับฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรยังมีเยอะแยะเลยนะครับแล้วมาตอนนี้เราพูดขาดกันไม่ได้ก็คือ กินปูให้ขากินได้ทั้งปีมาได้ทั้งปีนะฮะถึงท่านจะไม่อยากดำน้ำท่านก็มาได้ฮะอันนี้ต้องมาเจอผู้ประกอบการรายยิ่งใหญ่ของทุ่งมหาเลยครับสวัสดีครับเป็นไงฮะการลงเรือมาที่ทุ่งมหามากินปูให้ขาที่นี่เป็นไงช่วงนี้
อ่าช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพอเราได้สะพานใหม่มานะคะอ่าคือไม่ต้องลงน้ำแล้วไม่ต้องลุยโคลนแล้วนะคะไม่ต้องลงน้ำแล้วก็ได้สะพานใหม่คือเป็นสะพานท่องเที่ยวอะค่ะการออกแบบก็เหมาะสมกับกับเรือท่องเที่ยวมากแล้วก็อ่าสภาพอากาศอะไรก็ดีอะค่ะเรือก็จะได้เข้าได้รองรับนักท่องเที่ยวปลอดภัยที่สุดแล้วอะค่ะค่ะ
ตอนนี้ของบ้านทุ่งมหาคือเราพร้อมทุกเจ้า
ค่ะเราพร้อมทุกเจ้าเลยค่ะมีทุกเจ้าที่
นะ
จะเป็นดำน้ำลึกดำสกูบ้าแล้วก็จะเป็นกินปูห้อยขาเนี่ยค่ะอ่าแล้วอีกแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือจริงๆแล้วค่ะเราเราทำประเภทแบบท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์นะคะ
อ๋อดีมากเลย
อ่าใช่ค่ะเชิงอนุรักษ์ค่ะเพราะว่าจะมีปะการังมีอะไรสวยมากแล้วเราก็จะแบบว่าทำแบบแบบอนุรักษ์แล้วก็อาหารทะเลสดมั่นใจได้ไม่มีแช่ยาไม่มีดองยาค่ะ
คือ
ตอนเย็นๆ
จับตอนเช้ากินตอนเที่ยง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาตอนเช้ากินตอนเที่ยงแล้วก็แล้วก็ตอนกลางคืนถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะคะก็มีแบบทะเลหมึกอาจจะทำหมึกช็อตหมึกอะไรได้เรียบร้อยค่ะ
โอ้สุดยอด โอ้ โอ้นั่งเรือออกมาตกหมึกได้อีก
ใช่ค่ะอยู่ตรงริมหน้าเกาะไม่ต้องค่ะ
อ๋อเราไม่ต้องลุยน้ำแบบแบบผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องลุยใช่ไหมต้องสะพานเสร็จแล้วมาได้เลย
แล้วก็ ออกมาได้นิดนึงก็จะเห็นแบบตลาดทะเลเลยเป็นตลาดตลาดหมึกเลยอะค่ะเขาจะแบบว่าจะตกจะครอบจะอะไรเรือเล็กๆอยู่ข้างเกาะง่ายมากเลยค่ะ
โอ้ อ๋อมากันแบบนี้
ไม่ต้องไม่ต้องซื้อตัวละสี่ร้อยห้าร้อยเลยค่ะ
ฉะนั้นก็ ได้เลยครับมาที่ทุ่งมหานิกพร้อมเบ็ดเสร็จ
ค่ะ พร้อมทุกอย่างค่ะ
ทีนี้เรามาเจอผู้ประกอบการไปอีกท่านหนึ่งครับพี่สายลุงนะครับ
เจ้า
เป็นผู้ประกอบการอยู่เกาะเตียบนะฮะและอันนี้เป็นธรรมชาติจริงๆคุณอยากลุยน้ำลุยทะเลเหยียบทรายเหยียบโคลนโดน โดนปะการังบ้างอะไรบ้างแต่ปะการังไม่ใช่ปะการังในทะเลนะฮะมันเป็นปะการังน้ำลดนะฮะคุณจะมาจับหอยจับปูทะเลน้ำลดต้องมาบ้านเกาะเตียบเป็นไงฮะตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวเพราะมันเป็นเชื่อมโยงหมดเลยครับสองเส้นทางมาที่เกาะยอได้หมดเลย
ใช่ จะมาที่เกาะเตียบก็ได้ ทุ่งมหาก็ได้ แต่ที่เกาะเตียบเนี่ยจะเป็นธรรมชาติสุด
ครับผม
เพราะว่าหาดทรายนี่สวย
อ่า
มีกิจกรรมอีกมากมายก็คือ Happy Bar หรือว่าคาเฟ่หมูกระทะเนี่ยเขาจะมีให้เราถ่ายรูปสวยมาก หาดทรายตอนเย็นเนี่ยดูพระอาทิตย์ตกดินสวยมากค่ะที่นี่ แล้วก็ไปเกาะร้านเป็ดร้านไก่ก็นั่งเรือแค่ ยี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว
อืม
ถ้าเราจะมากินปูห้อยขาไม่ดำน้ำแค่ สิบ นาทีมาได้เลยค่ะ เอ่อ ปูสดปลาหมึกไข่ทุกตัว
อ๋อ
แน่นอนเลยมั่นใจได้แน่นอนว่าปลาหมึกไข่
เรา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 มีอะไรแข่งขันกับทางทางนี้เขาได้ปลาแล้วตัวใหญ่ปลาไหม
<laughs> ปลาตัวเอ่อเท่ากัน <laughs> ปูเท่ากันปลาหมึกไข่เหมือนกัน
อ่า เท่ากันเนาะปลาไซส์เดียวกัน อ๋อเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่ที่รสชาติอยู่
อ่า
ค่ะรสชาติอาจ
ที่งานบริการนะคะ
อ๋อ
จะไม่เหมือนกันแต่ใกล้
ให้เลือก
อยู่อยู่ที่
เคียงค่ะ
ค่ะ
ฝีมือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
แต่ทุกอย่างอร่อยเหมือนกันหมดค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะถ้าชอบแบบ
เพราะว่าเพราะว่าผมมองว่านี่เป็นจุดศูนย์รวมความสมัครสมานสามัคคีของผู้ประกอบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
การทั้งทุ่ง
ใช่ค่ะ
ช่วยกันค่ะ
มหาทั้งเกาะเตียบ ที่ช่วยกันรณรงค์แล้วดูแลห่วงแหนทรัพยากร
ใช่ค่ะ ค่ะ
จึงมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่สุดในโลกเลยตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีนะในโลกนี้ไม่มีที่ไหนกินปูให้ขาจะยิ่งใหญ่และจะได้ปูสดตัวใหญ่ๆแบบที่นี่เลยนะฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อาหารที่นี่ของเราคือไม่ผ่านฟอร์มาลีน ไม่ดองน้ำแข็ง เราอาจจะมีบ้างเอาไปใส่ตู้ฟรีซไว้แต่มันอร่อยเหมือนเดิม
อ๋อ
การดองน้ำแข็งอาจจะมีฟอร์มาลีนปนบ้าง แต่อันนี้เราไม่ทำแบบนั้น ทุกผู้ประกอบการก็คือทำเหมือนกันหมด
แล้วแล้วแล้ว ทรัพยากรที่เราได้กุ้งหอยปูปลาเนี่ย
หามาเองค่ะ
จากชาวประมงค่ะ
เนี่ย
เรา
พื้นพื้นถิ่นในนี้หมดเลย
ค่ะหน้าเกาะแถวนี้หมดเลยค่ะ
พื้นค่ะคนในท้องถิ่นหมดเลยค่ะ
หมดเลยค่ะ
ปูม้าปลาหมึกอะไรก็คนในท้องถิ่นหมดเลยค่ะ
หมึกก็จะได้ทุกวันค่ะ มีเรือเล็กๆเรือใหญ่ออกค่ะ
ใช่มีทุกวัน
ปลา
สุด
สนใจก็ทักมาได้
ก็ออกทุกวัน
ก็ถือว่ามาที่นี่สุดยอดนะฮะ
เลยค่ะ <chuckles> สายรุ้งนำเที่ยว อันนี้รจนาพาทัวร์
เดี๋ยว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 
รจนาพันธ์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นคนนั้นไขวะนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกพี่เอกพี่เอก พี่เอกพี่เอก ไหนไหนนะ พี่เอกพี่เอกโอ้ยเราเห็นแล้วนี่นี่มามาแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่าน ที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยววันนี้นะฮะคือโยธาจังหวัดชุมพรผมเพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเจอตัวจริงเลยฮะวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับขอบคุณมากที่เรียกได้พี่เอ่อพี่มาเที่ยวในฐานะพี่เป็นโยธาจังหวัดที่เรารู้จักกันมาก่อนนะพอดีมาเจอพี่พอดีเลยมันฟุกมากอ่ะของบ้านเกาะเตียบและคุ้งมหาเนี่ยพี่ลองคิดแนวทางคิดของพี่มองพื้นที่เป็นยังไงให้แนวความคิดของชาวบ้านของอะไรเนี่ยพี่ลองออกแนวความคิดให้หน่อย
สวัสดีครับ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  ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า
ครับผม
คือน้องๆที่สำนักงานบอกว่าหัวหน้ามีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งของจังหวัดชุมพรเนี่ยอยู่ในเขตของอำเภอปะทิว
ครับผม
เป็นสถานที่ที่สวยงามผู้คนน่ารัก
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นอันซีนของจังหวัดชุมพร วันนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับได้โอกาสก็ได้มาลองสัมผัส เรื่องราวตามคำที่น้องๆทุกคนเล่าให้เราฟัง
ครับผม
วันนี้มาก็ปรากฏว่า จริงตามที่น้องๆเขาบอก สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เป็นอันซีนของจังหวัดชุมพรจริงๆนะครับ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ตั้งแต่เรื่องของอาหารการกิน เรื่องของธรรมชาติ เราสามารถมาสัมผัสวิถีธรรมชาติของพื้นที่ สถานที่มีความสะอาด มีความบริสุทธิ์ อาหารการกินในบริเวณนี้ก็เป็นอาหารที่สด จากท้องทะเลจริงๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของวิถีของเอ่อของคน ถ้าเราบอกว่าเป็นวิถีชุมชน หรือเป็น เป็นชีวิตของชาวบ้าน
ชาวบ้าน อืม
ตรงนี้ ผู้คนในพื้นที่รวมตัวกัน แล้วก็จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนำเอาอัตลักษณ์ที่มีความงดงามของพื้นที่ตรงนี้ออกมาถ่ายทอดให้กับพวกเราฟังได้อย่างได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ รอยยิ้มที่เกิดขึ้นจากเจ้าของสถานที่ในฐานะเจ้าของบ้าน ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้เข้ามาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้แล้ว ผมเชื่อว่าผมมาครั้งแรกผมยังประทับใจเลย ดังนั้นเนี่ย
โอเคพี่เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมที่นี่
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย เป็นไงฮะอาหารเรื่องอาหารก่อน
อาหารเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งสดสองอร่อยนะครับ บรรยากาศดี เวลาไปที่ไหนก็แล้วแต่เมื่ออาหารอร่อยบรรยากาศดีเนี่ยตรงนั้นสุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดแล้วก็วันนี้เองก็ในฐานะของความเป็นโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด ผมเองก็เห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ควรจะส่งเสริม
ครับ
ให้เกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นสถานที่ที่ ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยไม่ยาก นั่งเรือเพียงแค่ห้านาทีนะนั่งเรือเพียงห้านาที กิจกรรมที่วิถีชุมชนที่ทำไว้แล้ว ก็เป็นวิถีที่ สมบูรณ์นะครับ ส่วนในส่วนของภาคราชการในฐานะของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดก็คือ เราจะทำยังไงเพื่อมาช่วยส่งเสริมในพื้นที่ให้เกิดการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ เกิดการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นก็ สัญญาสัญญาว่า จะเข้ามาช่วยในส่วนตรงนี้อีกทางหนึ่งนะครับ
แนะนำแนะนำนะว่าจะออกแบบท่าเทียบเรือกันไหมอะไรไหมให้ชาวบ้านสะดวกสบายขึ้นในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนที่นี่
ครับ เนื่องจากว่ากิจกรรมในพื้นที่เองเนี่ยมีหลากหลายกิจกรรมนะครับที่จะเป็นกิจกรรมที่เกิดจากนวัตวิถีชุมชน
ครับผม ครับ
ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราก็หลังจากที่เข้ามาดูเราก็เจอข้อปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงพื้นที่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่าเทียบเรือนะครับในเรื่องของในจุดที่จะรับส่งนักท่องเที่ยวกรณีน้ำขึ้นหรือน้ำลง
ใช่ อ่า
อุปสรรคเหล่านี้นะครับก็ควรที่จะเข้ามาช่วยกันปรับปรุง
ครับ ครับผม
ในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกยิ่งขึ้น แต่ว่าความเป็นวิถีของชุมชนก็คงจะต้องรักษาไว้นะครับครับก็คิดว่าน่าจะส่งเสริมในลักษณะตรงนี้คือการเข้าถึงพื้นที่ครับ
ครับก็นี่เป็นคำมั่นสัญญาของโยธาจังหวัดนะฮะว่าไหนๆมาเที่ยวแล้วก็ได้งานติดมือกลับบ้านแน่นอนฮะเดี๋ยวช่วยชาวบ้านออกแบบเส้นทางหรือท่าเทียบเรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ละหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบก็ค่อยว่ากันไปต่อนะครับก็นี่เป็นคำมั่นสัญญาจากโยธาจังหวัดชุมพรแล้วนะฮะร่วมมือร่วมใจร่วมกันพัฒนาจังหวัดชุมพรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยการนำของผู้ว่าชนนฤทธิ์ก็ถือว่าไปได้สวยไปได้ดีจังหวัดชุมพรกินปูห้อยขาคุณต้องมาที่บ้านเกาะเตียบและทุ่งมหานี้เท่านั้น